ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ จะมารีวิวล็อกเก็ต รวย เจริญ ลาภยศ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับ วันนี้ผมมีมาให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงาม ของหลวงพ่อ หนึ่งองค์นะครับ มาพร้อมกล่องครับกล่องน้ำเงินครับผม นี่เป็นเนื้อลุ้นนะครับ เป็นเนื้อลุ้นครับแต่ผมลุ้นได้ ฉากแดงดำครับ ฉากแดงดำนี่ครับ มีคำว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมและมีเลข99ข้างหน้าและมียันตรงสังกตินะครับ สวยงามครับสวยงาม นี่ครับ ดูด้านหน้าไปดูด้านหลังครับด้านหลัง ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีคำว่า รวยเจริญ ลาภยศและมีโค้ดครับ577เลขสวยครับเลขสวย มียันประจำหลวงพ่อผมไม่รู้ว่ายันอะไร ใคร ดูก็ช่วยเม้นบอกผมทีนะครับ จะมีโค้ดครับ จะมีโค้ดตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงคำ ด้านหน้าคำว่ารวยครับ โค้ดเป็นยันครับ เป็น ล็อกเก็ตที่สวยอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าเก็บสะสมครับผม กล่องก็มาอย่างนี้ครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องด้วยเด้อสวัสดีครับผม